นี่ pohnyz pohnyz เมื่อไหร่จะแต่งตัวเสร็จเนี่ยฝนตกบุ๊บบิ๊บรอนานแล้วนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บตอนแรกอะโพนี่ว่าจะใส่ชุดนี้แล้วก็กางร่มอ่ะนะแต่ว่าถ้าทำแบบนี้อ่ะมันอุ้มบุ๊บบิ๊บไปแล้วก็ถือร่มไปไม่ได้นะสิโพนี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวโพนี่อ่ะเปลี่ยนชุดดีกว่านะเป็นชุดนี้เลยแล้วก็นี่ใส่หมวกด้วยเออในที่สุดก็แต่งตัวเสร็จสักทีอ้าวไปได้แล้วไปไขความลับดีกว่าโอเคจ้า let's go เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางมากันที่ทำการไปรษณีย์ตรงนี้เลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะโพนี่ก่อนที่จะไปที่ที่ทำการไปรษณีย์อืมปุ๊บปิ๊บสังเกตเห็นนะเหมือนว่าหน้าสถานีตำรวจอะแล้วก็หน้าที่ทำการไปรษณีย์อะเหมือนว่ามันจะมีที่มาใหม่นะเนี่ยวิจริงด้วยปุ๊บปิ๊บดูเหมือนว่ามันจะเป็นถนนทางเดินอะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีจักรยานด้วยจ้าโอ้สุดยอดเลยแถมตรงนี้นะดูเหมือนว่าจะเป็นธนาคารหรือเปล่าอ่ะแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นศาลนะโพนี่นั่นสิจ้าบุ๊บปิ๊บหุยแต่เดี๋ยวก่อนนะเห็นตรงนี้แวบๆไหมมีจักรยานแอบซ่อนอยู่ด้วยนะเห็นฮะผมว่าแบบนี้เนี่ยอนาคตมีจักรยานฟรีมาให้เราเล่นแน่นอนเอาล่ะบุ๊บปิ๊บเข้าไปที่ทำการไปรษณีย์ข้างในดีกว่านะวิแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องกดบัตรคิวด้วยเฮ้ยคิวที่หนึ่งเลยงั้นเหรอเนี่ยไม่มีคิวเลยนะดีจุงแต่ว่านะแล้วตรงนี้อะไรอ่ะบุ๊บปิ๊บเอตรงนี้นะบุ๊บปิ๊บว่ามันเป็นที่ใส่พัสดุหรือเปล่าแบบว่าเรามีของมานะแล้วเราไม่มีกล่องใช่ไหมแล้วก็เอาของอะนะมาทำเป็นพัสดุตรงนี้เลยเดี๋ยวบุ๊บปิ๊บทำให้ดูชเวบเฮ้ยบุ๊บปิ๊บอะไรกันเนี่ยบุ๊บปิ๊บจะเข้าไปในกล่องเหรอเออดูเหมือนว่าเขาน่าจะไม่ให้กระต่ายเข้าไปข้างในนะโพนี่บุ๊บปิ๊บลองดูอะชืบเนี่ยเขาไม่ให้นะสมมติว่าโพนี่เนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงมาวางนะคะแล้วปิดกล่องชึบเขาก็ไม่ให้นะเขาไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปในกล่องพัสดุนะคะผมอืมโพนี่เข้าใจแล้วแหละเพราะว่ากลัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยหายใจไม่ออกนี่เองนะเอโพนี่ดูเหมือนว่าตอนนี้อ่ะฝนกำลังจะหยุดตกแล้วหรือเปล่าวะอุ้ยจริงด้วยนะฟ้าสว่างแล้วเออแบบนี้ก็ดีจีโอ้โหฟ้าสว่างนะบรรยากาศเนี่ยก็สว่างตามไปด้วยเลยป้าป้าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูข้างในดีกว่านะมีอะไรอ่ะหุยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้คืออะไรดูเหมือนว่าคล้ายๆกับเป็นตู้ล็อกเกอร์หรือว่าตู้ซองจดหมายเลยหรือเปล่าเนี่ยบุ๊บบี้ว่าใช่นะคะเดี๋ยวลองดูจีอะชึบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่าช่องแรกทำไมมันเปิดไม่ได้อะโพนี่เฮ้ยหรือว่าเราเนี่ยจะต้องหากุญแจมาเปิดกันนะเดี๋ยวลองเปิดช่องที่สองสิเฮ้ยเปิดได้แต่ไปหมดเลยแต่ว่าบางช่องเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยลองเปิดดูดีกว่านะช่องไหนเปิดได้ช่องไหนเปิดไม่ได้บ้างเอะดูเหมือนว่าล็อกเกอร์นะช่องที่หนึ่ง หก สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะโพนี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องไปหากุญแจมาดีกว่านะได้เลยจ้ะบุ๊บบีมแต่เดี๋ยวก่อนนะขอดูหน่อยซิว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาเก็บซ่อนอะไรไว้อยู่นะหมีซองจดหมายนะแล้วก็รูปภาพโปสการ์ดเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะว้าวสุดยอดเลยนะแล้วก็มีแบบว่าเป็นเอกสารพยาบาลอะไรแบบนี้จากโรงพยาบาลด้วยนะอืมแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้บูบี้ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปหากุญแจช่องเหล่านี้มากันดีกว่านะโพนี่โอเคจ้ะบุ๊บบี ชวบชวบชวบตรงนี้อ่ะเหมือนว่าจะเป็นจุดรอคิวนะอุ้ยตรงนี้อ่ะมีพัสดุเต็มเลย สวัสดีครับ มารับพัสดุอย่างนั้นเหรอครับ เชิญคิวที่หนึ่งได้เลยนะครับโอ้หนูเป็นคิวที่หนึ่งพอดีเลยค่ะพี่ชายว่าแต่นั้นแล้วพัสดุของหนูอะค่ะ ชื่อโพนี่น่ะ อยู่ไหนล่ะคะอ๋อพัสดุของโพนี่เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะเป็นกล่องใหญ่ ๆ ตรงนี้อ่ะเอ้ย น่าจะเป็นกล่องนี้แหละสองกล่องใหญ่นี้เลยครับผม เอ๊ะพอนี่สั่งอะไรมาเต็มไปหมดเลยกล่องมันเริ่มเลยกล่องใหญ่ด้วยงั้นเหรอเนี่ย ก็นี่เลยบูบีเป็น Avatar World Pass นะ ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังไงล่ะสองกล่องนี้เลย เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่านะว่าข้างในเนี่ยมันจะตรงปกหรือเปล่าเออบูบีอยากเห็นแล้วว่ะไหนดูที่จะเป็นยังไง ชืบนี่เลยบูบีบอันนี้เนี่ยมันก็คือที่ใส่ซองจดหมายหน้าบ้านเรานั่นเองนะ เราอะสามารถเอาอันนี้ไปวางหน้าบ้านได้เลย โอ้สุดยอดเลยอะอีว่าแต่นะมันใส่ซองจดหมายได้จริงปะเนี่ยเดี๋ยวบูบี้เนี่ยไปเอาซองจดหมายมาสักซองดีกว่านะอะชืบไหนลองดูสิชืบเฮ้ย มันใส่ซองจดหมายได้จริง ๆ ด้วยนะเนี่ยสุดยอด นี่นี่เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่านะว่ากล่องถัดมาเนี่ยเป็นยังไง เออะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นบ้านแมวอย่างนั้นหรออืมก็ประมาณนั้นแหละบูบีบแต่ว่านะบูบีบเข้าไปได้หรือเปล่า ชึบเฮ้ยเข้าไปไม่ได้หรอกบูบีบน่าสงสารจังเลยอ่ะเออบูบีบเข้าไปไม่ได้โอ้โหบ้านก็ใหญ่โตแต่ว่าทำไมบูบีบเข้าไปไม่ได้เนี่ยบูบีบได้แต่ยืนอยู่บนนี้แต่ว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เลยอะโพนี่โอ้น่าสงสารจังเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรอันนี้อ่ะของฟรีนะโพนี่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาน้องแมวออกมากันดีกว่าไหมชึบไหนดูซิน้องแมวเนี่ยเข้าไปข้างในได้เปล่า เฮ้ย น้องแมวสามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยบูปีบดูจิว้าวแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแอนิเมชันด้วยนะคะผมดูจิน้องแมวนอนหลับเอ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยเข้ามาข้างในดีกว่านะกุญแจเนี่ยไปซ่อนไว้ตรงไหนนะ เออสวัสดีจ้ะพอดี เธออยากจะมาทำงานที่นี่ไหมจ๊ะอืมทำงานอย่างนั้นเหรอคะว้าว ชุดของพี่สาวอะสวยจังเลยอะชุดของพนักงานไปรษณีย์ที่นี่เนี่ยสวยอยู่แล้วนะจ๊ะลองดูสิในตู้เนี่ยมีเต็มเลยนะจ๊ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะหุยอะไรกันเนี่ย นี่มันชุดผู้ชายหรือเปล่าบูบีบเดี๋ยวพอนี่เนี่ยขอลองก่อนละกันนะชึบว้าวน่ารักจังเลยอะเข้ากับกระโปรงเนี่ยที่โพนี่แต่งมานะเนี่ยเออโพนี่ลองต่อลองต่อโอ้โหกางเกงนะ แต่ว่ารองเท้าไม่เข้านะเนี่ยเขามีแต่ชุดให้หรอไม่มีเป็นรองเท้าให้ด้วยนะ ไม่เป็นไรไอ้ลองดูอุ้ยดูดิบูบีบมีเป็นเสื้อนะกันหนาวให้โพนี่ด้วยอะอุ้ยอันนี้มีเป็นปากกาที่เสื้อด้วยนะ กางเกงน่าจะเหมือนเดิมแหละ แล้วก็มีเป็นเสื้อแขนสั้นด้วย เออมันก็ดูน่ารักอยู่นะ แต่ว่านะบูบีว่านี่เลยชเวฟชเวฟฮิฮิเดี๋ยวเราเนี่ยเอาชุดของพี่สาวมาใส่ดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นกระโปรงด้วยอ่ะวิดีเหมือนกันบูบีบสวยงามมากๆนะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขอเป็นรองเท้าของพี่สาวมาแทนละกัน ชื่อเฮ้ยน่ารักอะบุ๊ปีบเฮ้ยยังไม่พอยังไม่พอโพนี่นี่เลยติดกิฟต์ซะหน่อยอู้น่ารักไปอีกแบบนะบุ๊ปีบขอบคุณนะคะพี่สาวที่ให้ชุดโพนี่ยืมอ่ะเดี๋ยวโพนี่ขอยืมชุดวันหนึ่งนะคะ เออได้จ้ะกระโปรงของเธอเนี่ยก็สวยดีเหมือนกันนะจ๊ะฉันชอบจ้ะเออแต่ว่านะได้ข่าวว่าเธอเนี่ยกำลังตามหาความลับอยู่หรือเปล่านะอืมใช่แล้วค่ะโพนี่กำลังตามหาความลับอยู่นะคะแต่ว่านะยังไม่รู้เลยอะค่ะว่าต้องตามหาจากที่ไหนบ้างน่ะนี่งั้นเอางี้เลยนะฉันน่ะมีอะไรอยากบอกด้วยตรงนี้จ้าในตู้ล็อกเกอร์เนี่ยมันมีเป็นกุญแจความลับด้วยนะนี่ไงเบอร์หนึ่งนะอุ้ยเจอแล้วบุ๊บีบกุญแจเบอร์หนึ่งใช่เลยเออแล้วก็นะยังไม่หมดนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยมีเป็นสมุดสะสมสแตมป์ด้วยนะเธอเนี่ยสามารถหาสแตมป์มาทั้งหมดแปดดวงแล้วก็มาสะสมได้ที่สมุดเล่มนี้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะฉันให้จ้าโอ้สมุดสะสมสแตมป์น่าสนใจจังเลยค่ะขอบคุณนะคะวิจะว่าไปนะบุ๊บี้ไปกันเร็วเดี๋ยวเราเนี่ยเอากุญแจไปไขดีกา ลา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 ไหนดูซิเบอร์หนึ่งจะเป็นยังไงชึบเฮ้ยได้อะไรอ่ะเออเดี๋ยวบิ๊บช่วยเปิดนะอันชเวบอืมได้อะไรอ่ะเป็นซองจดหมายงั้นเหรอชึบเฮ้ยนี่มันเหมือนกับหน้าตาเหมือนสแตมป์เลยอ่ะโพนี่โพนี่ก็ว่าใช่นะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาสแตมป์เข้าไปในสมุดสะสมสแตมป์เลยชึบว้าวสุดยอดไปกันไปกันโพนี่เดี๋ยวเราไปตามหากุญแจกันต่อดีกว่านะเบอร์หกสิบเอ็ด สิบสองอยู่ไหนวะอีแถวนี้มีไหมนะเฮ้ยบุ๊บสงสัยอ่ะในตู้นี้มีหรือเปล่าชึบไม่มีชึบเฮ้ยอะไรกันเนี่ยเจอแล้วอ่ะเบอร์หกโอ้โหง่ายมากเลยมางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอากุญแจไปไขปริศนากันดีกว่าชึบชึบชึบเดี๋ยวบุ๊บเปิดให้เหมือนเดิมนะคะผมชเวบได้อะไรอ่ะชึบหุยดูเหมือนว่าจะเปิดได้แล้วโอ้เป็นซองจดหมายอีกแล้วอ่ะแต่ว่าข้างในมีอะไรเนี่ยชึบเอ๊ะบุ๊บบี้จ๋าดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเจอของดีหรือเปล่านะโพนี่เห็นเหมือนว่าของในนี้เนี่ยมันจะเป็นคูปองนะเนี่ยอุ้ยจริงด้วยนะเนี่ยอุ้ยบุ๊บปิ๊บว่านะอันนี้เป็นคูปองร้านอะไรเนี่ยเป็นรูปดอกไม้เฮ้ยนี่มันร้านเสื้อผ้าวินเทจนี่หว่าไอ้โพนี่รออะไรไปกันเลยโอเคจ้ะบุ๊บปี้ไปกัน เดี๋ยวเราจะมากันที่ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจร้านนี้กันเลยเออสวัสดีจ้าโพนี่ว่ายังไงจ้าวันนี้จะมาซื้อเสื้อผ้างั้นเหรออ๋อเปล่าหรอกค่ะพอดีว่าโพนี่อ่ะมีคูปองนะคะนี่เลยค่ะคูปองอันนี้อ่ะสามารถเอาไปทำอะไรได้หรือเปล่าคะอ๋อคูปองเหรอจ้าเดี๋ยวดูก่อนนะเฮ้ยนี่มันคูปองที่มันมีอันเดียวในเมืองอวตารนี่นางั้นถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเอาคูปองมาให้ฉันแล้วก็นะเอาเอาหายไปไหนละเนี่ยนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวฉันขอยืนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเธอเอาคูปองมาให้ฉันเนี่ยฉันก็จะให้ของขวัญความลับกับเธอยังไงล่ะจ๊ะโพนี่โอ้ my god นี่มันชุดอะไรอะคะ ชุดใหม่เลยจ้ะ ชุดที่มีแค่ชุดเดียวนะจ๊ะ เป็นชุดความลับเลย โอ้โพนี่สุดยอดเลยอะแต่งแล้วแบบว่าน่ารักฝุดๆเลย อุ้ยโพนี่ก็ชอบเหมือนกันบุ๊ปีไว้มาหาความลับใหม่นะจ๊ะ ฉันน่ะยินดีแนะนำเธอเสมอนะ ขอบคุณนะคะพี่สาว เดี๋ยวโพนี่ค่อยมาใหม่นะคะ ไปกันบุ๊ปีโพนี่ดีใจฝุดๆเลย ได้ชุดใหม่แสนสวยด้วย ต่อไปก็เหลือกุญแจเบอร์สิบเอ็ดกับสิบสองแล้วสินะแต่เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นซองจดหมายเต็มไปหมดเลยอ่ะบุ๊ปีเฮ้ยบุ๊ปีว่านะ หรือว่ากุญแจเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ในซองจดหมายบางซองหรือเปล่านะเฮ้ยจะเป็นไปได้หรอบุ๊ปีแต่ว่าลองดูก็ไม่เสียหายนะเฮ้ยงั้นบุ๊ปีแบบขอลุยเลยละกันนะอ่ะชืบชืบชืบกดเลยรัวรัวรัวเฮ้ยนี่ไงพอนี่มันมีเป็นกุญแจด้วยอ่ะเบอร์สิบสองเลยอ่ะมันซ่อนอยู่โอ้โหสุดยอดบุ๊ปีเก่งมากไหนดูซิว่ากุญแจเบอร์สิบสองเนี่ยจะมีอะไรชวบหืมซองจดหมายอีกแล้วหรอแล้วซองนี้เนี่ยมันมีอะไรกันเนี่ยชึบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะโบบี้ว่านะมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะเหมือนที่สถานีตำรวจเลยอ่ะเฮ้ยคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขาชอบทิ้งขยะเรี่ยราดนี่นะเฮ้ยนี่มันหมายศาลนี่โพนี่เฮ้ยจริงด้วยอ่ะบุ๊บี้หมายศาลนะแต่ว่านะแล้วหมายศาลอันนี้เนี่ยทำอะไรได้หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันโพนี่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาไปให้เจ้าของดีกว่านะโอเคจ้ะบุ๊ปี๊บเดี๋ยวเราเนี่ยจะมากันที่ถนนทางเดินช้อปปิ้งตรงนี้นะชวบชวบชวบโอ้โหเขายังกระทำความผิดเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยถึงว่านะถึงกับโดนหมายศาลเลยอะอ๋อที่รักแค่นี้ก่อนนะเอ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนมาเฮ้ยใครมาเนี่ยมีอะไรกันหนออ๋อคือว่านะคะอันนี้จดหมายของคุณนะคะเหมือนว่าคุณเนี่ยจะโดนหมายศาลเข้าแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ก็คือเป็นตาตำรวจเป็นเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็รูปภาพผู้กระทำความผิดค่ะใช่เลยใช่คุณเลยค่ะแล้วก็นี่หมายศาลค่ะเอออะไรนะหมายศาลกันหรอเฮ้ยแย่แล้วอ่ะเออแต่ดูเหมือนว่าอือฉันทำความผิดโดนปรับไปบานเลยนะเอออยากร้องไห้อ่ะวิดูเหมือนว่าพอคนนี้เนี่ยเขาถือหมายศาลนะเหมือนว่ามันจะมีแอนิเมชันต่างๆเนี่ยเต็มเลยอ่ะบุ๊ปี๊บเฮ้ยจริงด้วยนะคะผมนี่ทีหลังไงอย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะจะได้ไม่ต้องเจอหมายศาลแบบนี้นะนี่พี่ชายคะกุญแจเปิดตู้เบอร์สิบเอ็ดอยู่ไหนหรอคะอ๋อกุญแจเบอร์สิบเอ็ดอย่างนั้นหรอเฮ้อโทษทีนะฉันน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะตามหามาตั้งนานแล้วไม่รู้มันหล่นหายไว้ที่ไหนอ่ะเอ๊ไม่รู้ว่าหล่นหายที่ไหนอย่างนั้นหรอคะหืมทำยังไงดีอ่ะบุ๊ปี๊บแบบนี้อ่ะเราก็ไม่มีกุญแจเบอร์สิบเอ็ดนะสิเออแบบนี้อ่ะบุ๊ปี๊บว่านะกุญแจเบอร์สิบเอ็ดหายไปแล้วแน่เลยหรือว่านะเราจะลองไปสอบถามที่สถานีตำรวจดูดีไหมอ่ะสอบถามที่สถานีตำรวจอย่างนั้นหรอก็เป็นความคิดที่ดีนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูดีกว่าเราจะมากันที่สถานีตำรวจตรงนี้เลยนี่คุณตำรวจคะพลนี่มาตามหากุญแจเบอร์สิบเอ็ดที่หายไปนะคะไม่ทราบว่ามีใครเก็บได้หรือเปล่าคะอ๋อกุญแจเบอร์สิบเอ็ดงั้นหรอเฮ้ยฉันรู้สึกว่าคุ้นๆจังเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อดูเหมือนว่าจะมีคนเก็บได้อะนะเมื่อวานนี้เองอะนี่ไงกุญแจเบอร์สิบเอ็ดเจอแล้วชัยโยโหฮิวดีใจจังเลยอะเออในที่สุดเนี่ยก็เจอกุญแจสักทีนึง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ pohnyz บุ๊บปิ๊บขอฟุตฟิตก่อนฟุตฟิตฟุตฟิต เหมือนได้กลิ่นอะไรอะเหมือนกลิ่นสแตมเลยอะชึบเฮ้ยนี่ไงโพนี่บุ๊บปิ๊บเจอสแตมแล้วโอ้โหบุ๊บปิ๊บก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยได้กลิ่นสแตมเลยอย่างนั้นหนองั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาสแตมมาแปะเลยชึบเรียบร้อยชวบชวบชวบไหนดูซิกุญแจเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยจะให้อะไรกับเรานะเฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนว่ามันจะเป็นกาวหรือเปล่านะอืมดูเหมือนว่าจะใช่นะ pohnyz งั้นเอางี้ละกันโพนี่นี่เลยโพนี่ชเวฟแล้วก็เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะกดกดออกมาได้ด้วยนะจริงด้วยปุ๊บปี๊บกดออกมาได้หลายอันเลยนะแล้วมันจะต้องใช้ทำอะไรกับกาวหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถสร้างเป็นกระดาษได้ด้วยนะเฮ้ยอะไรอ่ะเป็นรถเลยงั้นหรออุ้ยจริงด้วยปุ๊บปี๊บแล้วมันสามารถเล่นได้ด้วยอ่ะสุดยอดเลยนะเนี่ยงั้นแบบนี้ใครอยากได้ของเล่นเนี่ยเราก็มาเอาอันนี้นะเอาไปแจกน้องๆได้เลยเออของเล่นของเล่นเออพี่โพนี่ครับผมอยากได้อ่ะเขินจังเลยอ่ะไม่กล้าไปขออ่ะเอดูเหมือนว่าจะมีสายตามองมาทางนี้นะเนี่ยเออพี่โพนี่ครับผมขอได้ไหมครับผมอยากได้อ่ะอุ้ยได้สิจ้าไม่ห่วงหรอกนะอ่ะเอาไปเลยเออขอบคุณนะครับเอ้ยน่าสนุกจังอืมถ้าเกิดว่าน้องอยากได้อีกนะโพนี่เนี่ยทำเพิ่มได้นะเนี่ยชืบชืบเดี๋ยวโพนี่ขอลองทำก่อนนะนี่ดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรถไถหรือเปล่าเอ้ยรถไถก็แย่แล้วโพนี่อันนี้มันรถแทรกเตอร์หรือเปล่าหรือว่ารถเครนนะมันไม่ใช่รถไถนะอุ้ยโพนี่เข้าใจผิดเหรอเนี่ยอุ้ยแล้วก็นะมีเป็นรูปโลกแล้วก็มีเครื่องบินด้วยส่วนอันสุดท้ายอันนี้อะไรอ่ะอ้อน่าจะเป็นรถไฟปูนปูนชึกกระฉักชึกกระฉักนั่นเองโอ้โหสุดยอดเลยงั้นแบบนี้นะเราเนี่ยเอาของอันนี้ให้น้องเลยดีกว่านะจ๊ะนี่น้องจ๊ะเอาไปทำเองเลยนะเออขอบคุณนะครับให้ผมหมดนี่เลยงั้นหนอสุดยอดสุดยอดเอ๊แต่จะว่าไปนะปุ๊บปี๊บเราอะยังไม่ได้สำรวจแถวนี้เลยอะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันสมุดสะสมสแตมป์ที่หว่าใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ชายอะพอจะรู้ไหมคะว่าสแตมป์อะสามารถหาได้จากที่ไหนอีกนะอ๋อรู้สิรู้สิอืมเอาไงดีอะงั้นแบบนี้ละกันเอาของอะนะมาชั่งให้มันเกินเก้าสิบเก้าน่ะชึบเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงได้แล้วพอมันเก้าสิบเก้าอะนะมันก็จะมีสแตมป์โผล่ออกมายังไงล่ะโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่ชายเก่งมากเลยครับผมขอบคุณนะครับที่บอกบุ๊บปิ๊บเนี่ยชึบขอบคุณนะคะพี่ชายเออว่าแต่นะคะแล้วของที่อยู่ตรงนี้อ่ะจะต้องเอาไปส่งที่ไหนหรือเปล่าคะอ๋อเธอถามก็ดีแล้วอ่ะจะว่าไปนะตอนนี้อ่ะพนักงานที่ดีไม่ค่อยพอเลยอ่ะฉันอยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีของที่ต้องเอาไปส่งอยู่นะเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะอ่ะดิเอาไปเลยสองกล่องนะเอาไปส่งให้หน่อยได้ค่ะไม่มีปัญหามีอย่างอื่นอีกไหมคะอ๋อบีบีบีดูเหมือนว่าจะอยู่ทางโน้นน่ะได้ค่ะเดี๋ยวโพนี่เดินไปนะคะ ชวบชวบชวบหุยเดี๋ยวก่อนนะบุ๊บบิ๊บเหมือนว่าโพนี่เห็นนี่มันรถไปรษณีย์หรือเปล่าอ่ะรถส่งของอ่ะบุ๊บบิ๊บ เออสวัสดีจ้าโอ้โหเธอเดียมาก็ดีแล้วนะฉันอยากบอกว่าตอนนี้เนี่ยเมือง Avatar World มีที่ทำการไปรษณีย์ไม่พอนะจ๊ะยังมีรถไปรษณีย์เนี่ยให้ฟรีๆอีกด้วยนะไม่เชื่อเนี่ยกดมาเลยแบบนี้จ้ะที่ไหนอะนะที่มันมีถนนแล้วก็เธอก็สามารถเอารถออกมาเอาเข้าเอาออกแบบนี้ได้เลยจ้าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะสุดยอดสุดยอดวิดูก่อนนะคะแล้วมันสามารถเปิดเข้าไปข้างในได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้เปิดได้สิจ้านี่ไงเปิดประตูแอบดูหัวใจของเธอเฮ้ยไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ประตูนั้นฉันหน่อยรู้อยู่แล้วประตูนั้นมันเปิดได้บุ๊บปิ๊บหมายถึงประตูนี้ต่างหากแล้วประตูสีเหลืองอันนี้น่ะ อ๋อประตูอย่างนี้เหรอจ้าได้เลยได้เลยเดี๋ยวเปิดก่อนนะมีสาวสวยอยู่ข้างในด้วยจ้าสวัสดีค่ะเป็นพนักงานใหม่เหรอคะเนี่ยโอ้โหพอดีเลยนะคะตอนนี้เนี่ยดิฉันอยากจะขอคนช่วยอยู่พอดีเลยอุ๊ยมีสมุดสะสมสแตมป์ด้วยอย่างนั้นเหรองั้นเอางี้นะคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยให้สแตมป์กับคุณนะคะนี่ค่ะ โอ้ my god สแตมป์อันใหม่นี่นาเป็นรูปเครื่องบินเลยอะขอบคุณนะคะนี่ฉันให้สแตมป์แล้วเนี่ยเธอช่วยเอาของตรงนี้เนี่ยไปส่งให้ฉันทีได้ไหมอะได้อยู่แล้วค่ะว่าแต่นะคะของอะไรอย่างนั้นหรอนี่เลยนี่เลยกล่องนี้เลยจ้าบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเอาไปส่งได้แล้วก็เธอจะได้รับของขวัญลับด้วยนะจ๊ะโอ้ของขวัญลับเลยอย่างนั้นเหรอคะว่าแต่นั้นแล้วจะต้องเอาไปส่งที่ไหนกันล่ะเนี่ยมามาเดี๋ยวฉันใบ้ให้ก็ได้นะกล่องที่เธอเอาไปอ่ะอันนี้อ่ะนะก็คือไนท์คลับยังไงล่ะเอ้ยไนท์คลับงั้นนะ pohnyz let's go เอบูปีบจ้าโพนี่สงสัยจังเลยอ่ะที่นี่อ่ะนะเราเนี่ยจะต้องเอากล่องอันนี้ไปให้ใครกันน่ะเออบูปีบว่านะเดี๋ยวขอดูก่อนอืมดูเหมือนว่าหน้าตาคนนี้เนี่ยเขาคือดีเจนี่นะอย่าบอกนะว่าให้ดีเจคนนี้น่ะบูปิ๊บช่วยหน่อยละกันโพนี่ขอเต้นก่อนนะอ้าวไงซะอย่างนั้นน่ะอุ้ยดูเหมือนว่านี่คือพัสดุของฉันนี่นาขอบใจนะจ๊ะถ้าเกิดเอามาให้ฉันถือแล้วก็ฉันก็จะให้ของขวัญความลับกับเธอจ้าโอ้ my god โพนี่อย่ามัวแต่เต้นเนี่ยเขาให้ของขวัญความลับแล้วว่ะอุ้ยจริงเหรอบูบีบมันคืออะไรอ่ะเอะดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผ่นซีดีหรือเปล่านะนี่เลยนี่เลยชึบชึบสามารถเปิดได้นะแล้วก็เปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้ด้วยชวบมีทั้งหมดสามอันนะเนี่ยโพนี่ดูจิอุ้ยสุดยอดเลยบูปีบขอบใจนะจ๊ะบูปีบที่ช่วยโพนี่นะไปได้แล้วโพนี่อย่ามัวแต่เต้นนะตอนนี้ได้ของขวัญความลับเพิ่มมาแล้วว่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะจะได้อะไรอีกนะโอเคจ้ะบูปีบแต่ว่านะแล้วกล่องสองกล่องอันนี้เนี่ยเราต้องเอาไปให้ใครนะเอบูปีบขอเดานะกล่องอันนี้อ่ะเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เป็นผมสีออกบอลบอลทองทองด้วยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเนี่ยเป็นหมวกแล้วก็เสื้อนะสีชมพูอืมดูทรงเนี่ยคล้ายๆกับบาร์บี้หรือเปล่านะเฮ้ยแล้วก็นะมันมีรูปดอกไม้ด้วยอ่ะนี่มันร้านเสื้อผ้าวินเทจนี่อุ้ยจริงด้วยบูบีมงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันที่ร้านขายเสื้อผ้าวินเทจกันเลยชวบชวบชวบสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าบาร์บี้อยู่หรือเปล่าคะ เออว่าแล้วฉันว่าแล้วว่าเธอจะต้องมานะจ๊ะมาไขความลับและสิข้างในเนี่ยบาร์บี้อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่รู้ทำไมไม่กลับบ้านนะนะอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนั่นสิโพนี่ก็เริ่มสงสัยแล้วนะทำไมบาร์บี้เนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ยงั้นเอางี้ละกันชืบนี่ค่ะของคุณบาร์บี้อ๋อเอามาให้ฉันงั้นเหรอขอบคุณนะนี่จากของขวัญว้าวสุดยอดเลยบูบีมดูสิในที่สุดเนี่ยเราก็เจอความลับใหม่แล้วนะวิอันนี้อะไรอ่ะเหมือนว่าจะเป็นกระเป๋านะสีชมพูเลยแล้วก็รองเท้าคู่ใหม่ด้วยบูบีมสีชมพู สุดยอดเลยโพนี่งั้นเหลือแค่กล่องสุดท้ายกล่องเดียวแล้วนะว่าแต่นะต้องเอาไปให้ใครเนี่ยเดี๋ยวโพนี่ขอดูก่อนนะดูเหมือนว่ากล่องใบนี้อ่ะดูเป็นรูปผมนะสีชมพูแล้วก็ข้างบนเนี่ยดูเป็นฟองๆหรือเปล่านะเฮ้ยบุ๊บปิ๊บว่านะหรือว่าจะเป็นร้านทำผมน่ะวิก็ไม่แน่นะบุ๊บปิ๊บงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าชวบชวบชวบเอคุณลุงคนนี้หรือเปล่านะแต่ว่านะหน้าตาก็ไม่เหมือนที่กล่องนี่นาอ๋อเดี๋ยวก่อนนะนี่มันกล่องที่ฉันสั่งนี่นะอ๋อมานี่มานี่เอามาให้ฉันถือชวบเดี๋ยวฉันจะให้ของขวัญความลับกับเธอแล้วกันนะจ๊ะนี่เลยสเปรย์ฉีดผมอันใหม่นะจ๊ะนี่ฉีดให้ทั่วทั้งร้านเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นสีออกแดงๆชมพูนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าเธอไม่ชอบแล้วก็นี่เลยจ้ะสีอันนี้นะก็สวยสดงดงามเหมือนกันสีฟ้าเขียวนะจ๊ะนี่ฉีดๆเลยทั่วๆร้านไปเลยจ้ะแล้วก็มีอีกหนึ่งสีด้วยนะจ๊ะสีสุดท้ายบอกเลยอันนี้ฉันก็ชอบเหมือนกันนะฉันว่าเธอน่าจะชอบเหมือนกันนะจ๊ะอุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยค่ะเป็นสีแบบว่าเขียวๆนะแล้วก็สีแดงด้วยมีความแบบสีนีออนสุดๆนะเออสุดยอดเลยในที่สุดก็ไขความลับได้ดูเหมือนว่าตอนนี้นะเราจะไขความลับของจดหมายที่ที่ทำการไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นซองจดหมายหรือว่าพัสดุต่างๆนะได้ของมาเต็มไปหมดเลยอืมแต่จะว่าไปนะโพนี่บ๊อบบี้สงสัยมากเลยอ่ะเอ๊ะทำไมสแตมเนี่ยมันถึงยังขาดหายไปอีกตั้งสามอันนะเนี่ยอืมนั่นสิบ๊อบบี้โพนี่พยายามหาแล้วนะอืมหรือว่านะสแตมป์พวกนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่อื่นสถานที่ที่มันยังไม่เปิดทำการหรือเปล่านะอย่างเช่นศาลหรือว่าเป็นธนาคารน่ะเองก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแต่จะว่าไปนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครรู้แล้วก็ว่าสแตมป์อีกสามอันเนี่ยมันซ่อนไว้อยู่ตรงไหนเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กับบุ๊บบี้หน่อยนะคะ อืมใช่แล้วแหละงั้นถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่โพนี่กับบุ๊บบี้หน่อยนะคลิปนี้นะคะบุ๊บบี้กับโพนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผมบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้าทุกคน